ไม่ต้องหาแล้ว
โอเคขอบคุณ
มันต้อง
ได้แล้ว
ครับกันขอบคุณครับ
มัน มันต้องปิดกับ
ครับครับครับ
ไม่
ครับ
เอาครับนี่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 
นี่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ขามันต้องเดินนะ
เว้
โอ้โห
ย
ทำไมสโลว์ไม่
ไม่มันต้องไข
อืม
ต้องมีอะไรแน่เลยอะ
ลาน
มันต้องอันนี้นะ
ไขลานป่ะ
ต้องโม
ไม่มันต้องใส่อย่างนี้ด้วยป่าวะ
ทำไมอ่ะ เออ
ไม่ไอ้นี่มันต้องใส่เข้าไป
ให้มันสูง
ไม่ใช่ อันนี้มัน
หรือเปล่า
ขึ้นนะ
ตัวล็อกให้อยู่กับไอ้นี่
ตัวล็อกกับไอ้นี่กับกับไอ้กล่อง
แห
อ๋อเขาบอก
นี่
น่ยิ้มแล้ว
ไม่กล้าใส่
นี่
ไม่ต้องไม่
หัว
เก็บเก็บอันนี้เก็บ
ต้อง
ทำไมมัน
มันช้า
พังแหละ
พังแล้ว
ฮะ อะไรวะ
ก็เราไปจับล้อมันก็มีมันก็พังเลยเนี่ยเราไปจับอย่างนี้ก็พังเลย
ไม่มันไขลานเออ
เอ
เออ
มันต้องกดตรงข้างล่างมัน
อ
เออ แล้วมันจะวิ่ง
อ๋ออ๋อ
เออ นี่
อ๋อต้องกดกระดองด้วย
เออ ต้องกด
อ๋อ
ต้องกดกระดอง
สมัยก่อนที่โม่เคยเล่นไง เออ มันจะแรง
ต้องกดต้องกดกระดองด้วย
เออ
ให้ดินเนอร์ก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะให้น่าเกิดน่าเกิด
เออ
อืม
โดนขา
ชอบชอบ
โอเคย่างลูก happy ไหม
อันนี้กดดิลูกเนี่ยกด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 ดิ
เออ
แ
กดดิ
ไม่ตอนนี้ก็ยังใช้นิ้วชี้ชี้นิ้วเดียวที่กดไง
อืม
เออ
นี่กดเอามือกดไปเลยอย่างนี้นี่นี่นี่